มาขวัดเขียนไส้เด้อ มาเบิ่งเด้อ เขียนไส้แถวไล่แถวนี้ไล่กว่า
มีได้ตัวนี้ ออกโจ้
ออกไม่โจ
โจ ออก
นี่ผมไอ้ตัวหนึ่งหรอก นี่
มาคาลูก
ฮะ
มาคาที่มันเต้น
หมดเต้น พอเขียนไส้มันแถวนี้มันอยู่แถวอ่อนๆที่ได้แล้ว
หาคามันจะเต้น
ไปอีกตัวหนึ่ง ป่าเขียนไส้แถวนี้มันลาย
แกงใส่นะเจ๊ผักกาดน้อย
แกงใส่ผักกาดหน่อยแซ่บแต่
ผักรวม <laughs> เขาเมาอยู่เอาไว้ไว้ลูก
นี่
นี่
ได้เลยนี่สองโต้พอ
หาคา นี่ลูก
สามโต้แล้วนี่ สี่โต้เลยนี่
หาคามัน มันหมักอยู่ในดินนะนอนอ้าหำ
โอ้สี่ ขวา นี่
มันออกในมือลูกเดี๋ยวค่อยๆขี่อ่ะเดี๋ยวได้ฮะ หาบริเห็นเขียดมันออกหาหน้าแม่เนี่ยไปยังเห็นหาหมูมันนะ บริเห็นเขียด
อายเคยบ่ได้จบบ่ได้เคลียร์
มาอีกคนนึงเขาเบิ่ง เด็ก
เมื่อไหร่ไม่เถาเบิงมาค่ะ มาคุดกบเบา
มาเด้อมึงกูกบเบาเด้อ กบเบาได้เชิงแล้ว ถ้าไม่แย่นะแง่หยุดหยุดหยุด
อย่าไปแย่มันมันเสียนั่น
มันสิเต้น
มันก็แย่ถือกับเห็นไปได้
อย่าอีลามเลยไปไกล40 กว่าแล้วก็
มาแง่
ยกเอารถแบบนี้
มาเจ้าเอง คน เอง
เตรียมสุกมือซะเนาะ
ถึงไปลูกเบิกแม่เคลียร์ให้ก่อน มันเชิงมันไหว
แง่ แง่มันก่อนเนาะ
ขวาดขึ้นลูกเข้ามาเลยกินเดี๋ยวกินมาเลยนะ ขวาดขึ้นได้ไหมกินนะดินนะ
ต้องออกซับให้ใหม่แล้วเลยเอาของแจ้ง เอาโอโป้ออกมาเอาโกโป้เลย โกโป้9เลย10,000 กว่าบาท
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ตัวนี้กินนั่นนี่ให้ยังเห็นนี่
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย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 
หันไปดาวชาเบิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวบอก
หักคะ
คักเนาะ
หัดเบาค่ะอะไร
เอาแม่ถุงมือนะ
ฮักกระจับคนจับขาไม่คือหนึ่งจะจับยังมันเบอร์มันสิบวิธีฮักขากาย
พอแล้วกินกัน
ไป มาหาเหือแล้วเมื่อนี้มาอยู่พอกินอยู่นี่ครบเลย
ได้พออยู่กินใจ
ว่ามื้อนี้เต้มาเทือนแล้วเนาะ
นี่ก็ นี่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 
ได้ก็จักเต้ยนะ
สี่
เออสี่โต้
นี่
ใช่เขียดจะดิ เออได้ลายอยู่เนาะมันนี่ ถอกเธอซ้ำดู เอากระชับมาถอกดู ถอก
ป้า โต
ได้ลายอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องน่ะ
กระปุกมันแตกแล้วเจ้าอันหนึ่งนะเฮ็ดระบอก
กบได้สี
เยอะเยอะเยอะ
อาเทใส่คู่มันนี้เทใส่กระถางคือเก่า
อะไรวะ ยูตอกอะไร
มูกำลังเจียวมาด้วยนะเลี้ยว
เออได้ลายเนาะ
เราได้ยินตอกอะไร